ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ได้ยินเสียงนี้ก็คือรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน โดยดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยนะคะ ภาษาเขมรของเราวันละ1คำจำง่ายจดง่ายค่ะท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้คำศัพท์ที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟัง เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาพยาบาลค่ะคำศัพท์วันนี้ก็คือนางพยาบาลนะคะ หรือที่บางทีเราเรียกสั้นๆว่าพยาบาลนั่นเองสำหรับคำว่าพยาบาลนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลเนี่ยนะคะ หรือคำศัพท์เต็มของเราก็คือนางพยาบาล บุรุษพยาบาล แต่เรามักจะเรียกสั้นๆว่าพยาบาลนะคะสำหรับคำว่านางพยาบาลหรือบุรุษพยาบาล ภาษาเขมรใช้ว่า กิเลียนุปทายิกา กิเลียนุปทายิกา แปลว่า นางพยาบาล หรือบุรุษพยาบาล เป็นคำยืมจากภาษาบาลี ซึ่งหมายถึงทั้งพยาบาลผู้หญิงก็ได้ และพยาบาลผู้ชายก็ได้ ซึ่งในภาษาไทยเราเรียกว่านางพยาบาล แล้วก็เรียกว่าบุรุษพยาบาล แต่ในภาษาเขมรนั้นใช้คำเดียวนะคะ ก็คือกิเลียนุปทายิกา กิเลียนุปทายิกา 6 พยางค์นะคะท่านผู้ฟัง แปลว่า นางพยาบาลหรือบุรุษพยาบาล ถ้าจะบอกว่าฉันเป็นพยาบาล ก็พูดว่า คยเลียนุปทายิกา คยมทเวกิเลียนุปทายิกา แปลว่าฉันเป็นพยาบาล กิเลียนุปทายิกาកំពុងចាក់ថ្នាំអុយអ្នកជំងឺ กิเลียนุปทายิกาកំពុងចាក់ថ្នាំអុយអ្នកជំងឺ แปลว่า พยาบาลกำลังฉีดยาให้คนป่วย อีกสักประโยคหนึ่งนะคะ เราจะชมพยาบาลละว่าพยาบาลคนนั้นเนี่ยสวยมากนะคะ เราก็พูดว่า กิเลียนุปทายิกานุสรอสะอาดนะ กิเลียนุปทายิกานุสรอสะอาดนะ พยาบาลคนนั้นสวยมาก และหมอก็บอกเราว่า เอายานี้ไปให้พยาบาลทาให้ ก็จะพูดว่า ยกทนำนิตูโอยกิเลียนุปทายิกาเลียบเลียบโอย ยกทนำนิตูโอยกิเลียนุปทายิกาเลียบโอย เอายานี้ไปให้พยาบาลทาให้นะคะ และถ้าจะบอกว่าฉันอยากเป็นพยาบาล ខ្ញុំចង់ធ្វើគិលានុបដ្ឋាយិកា ខ្ញុំចង់ធ្វើគិលានុបដ្ឋាយិកា แปลว่าฉันอยากเป็นพยาบาล และถ้าจะบอกว่า น้องสาวของฉันก็อยากเป็นพยาบาลเหมือนกัน น้องสาวของฉันก็อยากเป็นพยาบาลเหมือนกัน ท่านผู้พูดว่าอย่างไรคะ ทุกคำศัพท์ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้ไปหมดแล้วนะคะ ลองสร้างประโยค ประโยคนี้จะพูดว่า ប្អូនស្រីខ្ញុំក៏ចង់ធ្វើគិលានុបដ្ឋាយិកាដែរ ប្អូនស្រីខ្ញុំក៏ចង់ធ្វើគិលានុបដ្ឋាយិកាដែរ แปลว่าน้องสาวของฉันก็อยากเป็นพยาบาลเหมือนกัน คำว่าพยาบาล นางพยาบาล บุรุษพยาบาล ภาษาเขมรออกเสียงยาวนิดนึงนะคะ 6 พยางค์ค่ะ กิเลียนุปทายิกา กิเลียนุปทายิกา ค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ พบกับดิฉันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ จ้า សូមជម្រាបលា
ที่นี่ สถานีวิทยุ